ถอดบทเรียนความสำเร็จ โคกหนองนา แปลงนางสาวจันจิรา ธรรมจักร์ บ้านป่าสา ตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย
ท่ามกลางหุบเขาและผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นพื้นที่ราบลุ่มบริเวณตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ที่นี่คือบ้านป่าสา หมู่ที่ หก ตำบลป่าซาง โคกหนองนาแห่งนี้ จุดเริ่มต้นเกิดจากความตระหนักและวิถีชีวิต ภายใต้แนวคิดการพึ่งพาตนเองตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยการนำพื้นที่ว่างเปล่ามาพัฒนาเป็นโคกหนองนา เพื่อจัดการน้ำ สร้างแหล่งอาหาร และสร้างความมั่นคงในชีวิต จากพื้นที่ว่างเปล่า วันนี้กลายเป็นแหล่งอาหารและความมั่นคง ซึ่งมีทั้งพืชผักสวนครัว ผลไม้ ปลา และเป็ด ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไว้รับประทานเองภายในครัวเรือน เพื่อลดค่าใช้จ่าย และยังสร้างรายได้เสริมอีกด้วย นอกจากการเลี้ยงเป็ดและปลา ซึ่งสามารถจำหน่ายก่อให้เกิดรายได้แล้ว ยังมีการปลูกต้นดอกรัก เพื่อส่งให้แก่ร้านดอกไม้สดในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีรายได้ต่อวันกว่า ห้าร้อย บาท
ด้วยการใช้ชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการนำหลักคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน หนึ่งในรูปแบบที่ได้รับการส่งเสริมและเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมก็คือ โคกหนองนาโมเดล ซึ่งนางสาวจันจิราและครอบครัวได้น้อมนำมาปฏิบัติอย่างจริงจัง เดิมทีพื้นดินหนึ่งไร่ ณ บริเวณดังกล่าว เคยประสบปัญหาภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำในการทำเกษตร แต่เมื่อเริ่มทำโคกหนองนา ได้ปรับพื้นที่ให้มีสระน้ำ มีการปลูกพืชผสมผสาน ก็สามารถจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด น้ำถูกกักเก็บไว้ใช้ตลอดทั้งปี พืชผักสวนครัวและไม้ผลก็ปลูกอย่างหลากหลาย ช่วยให้ครอบครัวมีอาหารที่ปลอดภัยไว้บริโภค ลดค่าใช้จ่าย และมีผลผลิตที่เหลือจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ นอกจากการทำโคกหนองนาแล้ว สถานที่แห่งนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ร่วมกันของคนในชุมชน มีการแลกเปลี่ยนความรู้ มีการรวมกลุ่มกันเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งเด็กและเยาวชนได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ควบคู่กับการพัฒนาวิถีชีวิตที่เคารพธรรมชาติ ทำให้เกิดความสามัคคีกันของคนในชุมชน เกิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโคกหนองนา ซึ่งเกิดการร่วมแรงร่วมใจสร้างความภาคภูมิใจให้ชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างแท้จริง จากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว โคกหนองนาบ้านป่าสา หมู่ที่ หก ตำบลป่าซาง จึงกลายเป็นตัวอย่างของการพลิกฟื้นผืนแผ่นดินที่แห้งแล้ง ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจ และเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าการพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถสร้างความสุข ความมั่นคง และความยั่งยืนให้กับครอบครัวและชุมชนได้ ตามหลักการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา ดังนั้น ความสำเร็จของการทำโคกหนองนาบ้านป่าสา จึงไม่เพียงแต่สร้างรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ยังสร้างรากฐานแห่งความหวัง ความร่วมมือและความเข้มแข็งให้กับชุมชน ซึ่งจะส่งต่อเป็นมรดกอันทรงคุณค่าแก่คนรุ่นหลังต่อไป